สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ Niphan Sirisak วันนี้มาเจอกันนะครับในตอนที่ แปด เรื่องของการปฏิบัติการของระบบจัดการสิ่งแวดล้อม ISO หนึ่งสี่พันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบห้า นะครับ ก็คงขออนุญาตใช้ฉากเดิมน้ำตกนะครับ ทุ่งนา นะบรรยากาศเข้ากับสิ่งแวดล้อมนะฮะ ในหัวข้อนี้เนี่ยก็จะมีข้อกำหนดทั้งหมด เนี่ยสิบข้อ แต่จริงๆแล้วเราก็เริ่มกันตั้งแต่ข้อ สี่ ในเรื่องของบริบทองค์กร นะครับ ในข้อ ห้า เรื่องของความเป็นผู้นำ ข้อ หก ในเรื่องของการวางแผน ข้อ เจ็ด ในเรื่องของการสนับสนุนนะ ในวันนี้ก็มาเริ่มกันที่ข้อ แปด นะฮะ เรื่องของการดำเนินการนะหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียก operation นะครับ เราไปดูกันนะว่า ข้อ แปด นะครับ operation เราต้องทำอะไรบ้าง ก็คง เริ่มตั้งแต่ แปดจุดหนึ่ง นะ ข้อกำหนดบอกว่าต้องมีการวางแผน และควบคุมการดำเนินการ โดยที่องค์กรต้องวางแผนนำไปปฏิบัติและควบคุมกระบวนการเพื่อให้มันบรรลุ ระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมและก็ปฏิบัติได้ตาม ข้อกำหนดนะในการพิจารณาของข้อ หกจุดหนึ่ง และ หกจุดสอง นะครับ ใน โดยที่ว่าเราจำเป็นต้องจัดทำเกณฑ์สำหรับกระบวนการนะฮะ ทำการปฏิบัติการควบคุมตามเกณฑ์และป้องกันการเบี่ยงเบน จากนโยบายสิ่งแวดล้อมและวัตถุประสงค์นะครับ ก็มีหมายเหตุด้วยนะว่าหมายเหตุก็บอกว่าการควบคุมเนี่ย สามารถ รวมถึงการควบคุมทางวิศวกรรม ขั้นตอนเอกสารขั้นตอนและอื่นๆนะสามารถนำมาใช้ตามลำดับชั้นนะครับ เช่นการทดแทนการดูแลนะและก็สามารถใช้เดี่ยวๆหรือใช้ร่วมกันก็ได้นะในหมายเหตุนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ ต้องวางแผนปฏิบัตินะ ควบคุมกระบวนการรวมถึง การเบี่ยงเบนต่างๆและก็ต้องมีการ จัดทำเกณฑ์ของกระบวนการขึ้นมานะครับ โดยที่ว่า ต้องพิจารณาเรื่องของการบรรลุข้อกำหนดและข้อ หกจุดหนึ่ง และ หกจุดสอง นะครับ ต้องมีการวางแผนนะฮะในเรื่องของการควบคุมการเปลี่ยนแปลง นะ ทบทวนผลของการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะที่ มันไม่ได้ตั้งใจให้เกิดนะเพื่อลดผลกระทบ ข้างเคียงทางด้านลบนะ ตามความเหมาะสม องค์กรต้องมั่นใจนะครับว่าถ้ามี outsource จะต้องมีการควบคุม นะฮะทั้งชนิดและระดับของการควบคุมเนี่ย เพื่อให้ กระบวนการเหล่านี้เนี่ย ได้ปฏิบัติตามข้อกำหนดของระบบ สิ่งแวดล้อมนะครับก็คือสรุปว่าต้องมีการควบคุม outsource นะครับ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะ สิ่ง ที่เกี่ยวข้องกับ Life Cycle นะฮะในข้อ แปดจุดหนึ่ง เนี่ยจะมีการพูดถึง Life Cycle นะฮะก็คือวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์ โดยองค์กรต้องนะฮะพิจารณากำหนด ด้านสิ่งแวดล้อมนะฮะสำหรับการจัด ซื้อ จัดจ้างผลิตภัณฑ์บริการตามความเหมาะสม นะ ต้องสร้าง การควบคุมนะเพื่อให้มั่นใจว่าข้อกำหนดด้าน สิ่งแวดล้อมเนี่ยได้รับการพิจารณาในกระบวนการออกแบบ การพัฒนานะฮะการจัดส่งการใช้งาน และการและการบำบัดสุดท้ายของชีวิตสินค้าและบริการตามความเหมาะสม นะ ต้องมีการสื่อสารข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อมนะไปยังผู้ให้บริการภายนอกรวมทั้งผู้รับเหมานะพิจารณาข้อมูลที่จำเป็นเกี่ยวกับผลกระทบที่มีนัยยะ สำคัญนะครับ ที่เป็นไปได้ระหว่าง การส่งมอบผลิตภัณฑ์นะฮะและระหว่างการใช้งาน และการจัดการเมื่อผลิตภัณฑ์ นั้นหมดอายุการใช้งานนะอันนี้เป็นเรื่องของ Life Cycle นะซึ่ง เป็นข้อกำหนดที่ เพิ่มขึ้นมาจากระบบอื่นนะฮะในระบบ เก้าพันหนึ่ง ระบบ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง นี่ไม่มีนะฮะ ในข้อ แปดจุดหนึ่ง เนี่ยต้องเก็บเอกสารนะที่เรียกว่า Documented Information ด้วยนะครับ มาดูข้อ แปดจุดสอง เนี่ยในเรื่องของการเตรียม ความพร้อมนะฮะ และตอบสนองต่อภาวะฉุกเฉินนะครับ ที่เรียกว่า emergency นะฮะ ออองค์กรต้องจัดทำนำไปปฏิบัตินะฮะก็คือต้องมีขั้นตอนนะครับ นำไปปฏิบัตินะเพื่อตอบสนองสถานการณ์ฉุกเฉิน และอุบัติเหตุที่ สำคัญซึ่ง อาจเกิดขึ้นได้นะ องค์กรต้องมีแนวทางในการป้องกันหรือบรรเทา ผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อมจากสถานการณ์หรือภาวะฉุกเฉินนั้นนะครับ มีแนวทาง ตอบสนองต่อ สถานการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้น ดำเนินการเพื่อลดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมนะฮะ ในสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งเหมาะสมกับขนาด และเหตุการณ์ฉุกเฉินนั้นนะครับ ทดสอบขั้นตอนเป็นระยะระยะหากทำได้ กำหนดการทบทวนตามความจำเป็นแก้ไขขั้นตอนโดยเฉพาะหลังจากการเกิดอุบัติเหตุ นะเกิดเหตุฉุกเฉินหรือภายหลังการซ้อมนะครับ กำหนดข้อมูลที่เกี่ยวข้องและและการฝึกอบรมที่จำเป็นที่สัมพันธ์กับ แผนฉุกเฉินนะอันนี้ในข้อ แปดจุดสอง นะครับ แปดจุดสอง เนี่ยต้องเก็บเป็นเอกสารข้อมูลนะฮะเพื่อให้มั่นใจว่ากระบวนการเนี่ย มันสอดคล้องกับข้อกำหนดนะฮะเพราะนั้น สรุปใน ข้อ operation นะครับ ก็จะมีสองข้อในเรื่องของ แปดจุดหนึ่ง นะ แปดจุดหนึ่ง เนี่ย เราต้อง ควบคุมนะฮะ นำไปปฏิบัตินะครับซึ่ง เเขาบอกว่าต้องจัดทำเกณฑ์นะฮะต้องควบคุมกระบวนการในเรื่องการเปลี่ยนแปลงก็ดีนะฮะ ขั้นตอนต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าสามารถ ใช้รวม ใช้ควบใช้การควบคุมทางด้านวิศวกรรมได้นะ ในข้อ แปดจุดหนึ่ง เนี่ยจะมีการพูดเรื่องสำคัญสำคัญก็คือเรื่องของ Life Cycle Life Cycle นี่ก็คือ ต้องพิจารณาตั้งแต่ เขาเรียกว่า เริ่มต้นของการผลิตนะวัตถุดิบเลยนะครับ จนถึง ผลิตภัณฑ์หมดอายุนะครับเราก็ต้องดูว่าองค์กรเราเนี่ยเริ่มของวงจรชีวิตตั้งแต่เมื่อไหร่เช่นบางองค์กรก็เริ่มตั้งแต่การจัดซื้อจัดจ้างนะฮะ มันก็ต้อง ดูต่อไปในเรื่องของการออกแบบในเรื่องการผลิตในการขนส่งการใช้งาน และการกำจัดเมื่อหมดอายุนะฮะอันนี้ต้องกำหนดขึ้นมานะว่ามันมีนัยสำคัญที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรและก็ ควบคุมนะครับ ในข้อ แปดจุดสอง เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการซ้อมนะซ้อม พวก อพยพหนีไฟนะปฏิบัติการซ้อมกับสารเคมีหกรั่วไหลอะไรเงี้ยซ้อมดับเพลิงอันเนี้ยมันก็จะเป็นข้อกำหนด ซึ่งเหมือนกับ ISO สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง นะครับแต่ต้องทำนะครับเพราะว่าในข้อนี้เนี่ยมันเป็นข้อกำหนดที่เกี่ยวกับผลกระทบนะครับ ของ ภาวะฉุกเฉินต่างๆที่มีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ในวันนี้ก็คงขอใช้เวลาในเรื่องของ ข้อแปดนะฮะเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ